บะ
อย่าลืมโทรกลับใช่ไหมคะวันนี้วันนี้ ใช่ อ่า มาค่ะลูกค้าวันนี้
ลูกค้าบอกลูกค้าคอมเมนต์ว่ามา เข้ามาว่ากระบะค่ะ
กระบะได้เลยค่ะอยากดูเป็นเก๋งหรือกระบะแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
กระบะครับ
วันนี้ <laughs> เลิกทำแบบนี้ดีกว่า
เลิกขายตลกได้แล้ว
นะคะ
ได้ครับผมเดี๋ยวพี่
เลิกขายตลกกันดีกว่า สวัสดีค่ะยายน่าเซลไว้ไหมคะ อ๋อที่โทรมา
<laughs>
<laughs> ถ้าเห็นลูกค้าโทรมาก็บอกลูกค้าว่า
อ๋อ
ไลฟ์สดอยู่
เออ
เดี๋ยวนะพี่ต้อง พี่ต้องคะ อันนี้ของลูกค้าที่มาเพื่อเลือกรถใช่ไหม อันนี้พี่กอย่าเนาะโอเคได้เลย
พี่โต้ง พี่โต้ง ได้เลยครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ สักครู่นะนะครับ
เดี๋ยวลูกค้าดูรถก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้พี่มาดูแล ไปค่ะ ฮะ
เฮียเข้ามาดู
ฮะ
เฮียเข้ามาดู
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยแต่
วันศุกร์
ไม่ใช่
วันวาเลนไท
วันวาเลนไทน์นะคะสวัสดีวันแห่งความรักพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะมาวันนี้อยากดูรถรุ่นไหนนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะลูกค้าสามารถสอบถามกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะตอนนี้โปรโมชั่นแบงค์สิบของเรานะคะยังสามารถใช้เป็นส่วนลดได้เหมือนเดิมนะคะแบงค์สิบลดไปเลย
น์
หนึ่งแสนบาทไม่ดูเลขไม่ดูกระเป๋านะขอแค่สะท้อนสองแดดแล้วเห็นเงาแบบนี้ลดไปเลย หนึ่งแสนบาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะอยากได้เป็นรถรุ่นไหนก็สามารถสอบถามกันก่อนได้เลย
อุ้ยขอบคุณของขวัญจากเฮียโจด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มานะคะสำหรับวันวาเลนไทน์นี้สำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่มีของขวัญให้แฟนนะคะมาหาเรา
ซื้อรถกันเลย ใช่
มีของขวัญไปให้แฟนอย่างแน่นอนนะให้ดูรถกันก่อนตอนนี้รถทางนั้นเรามีมากกว่าห้าร้อยคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ เอส ยู วี พี พี วี นะคะเจ็ดที่นั่งมีทุกรุ่นเลย
รถตู้ก็มีให้
นะคะรถตู้ก็มีนะอ่าวันนี้นะคะมีรถตู้หนึ่งคันเรากำลังเตรียมส่งมอบส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะคะลูกค้าซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้เช่นกันนะคะลูกค้าวันนี้อยากดูรถรุ่นไหนสอบถามกันได้เลยเดี๋ยววันนี้เริ่มต้นกันที่คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับรถในราคาแสนกว่าบาทคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะคะลูกค้าเกียร์ออโต้ด้วยนะคะวันนี้ลูกค้าจะมารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton สี่ประตูนะให้ดูกันที่ล้อแม็กนิดนึงตรงนี้ล้อแม็กเราไม่มีคิดเพิ่มนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านในกันบ้างดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนดี อ่าด้านในโอ้โห ในราคาแสนกว่าบาทค่ะลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าซี เอ็กซ์ สาม หรือเปล่าครับคันสีฟ้า
ได้เลยค่ะ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ มีทุกรุ่นเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปต่อนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าดูด้านในเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยสำหรับคันนี้เงินสดในราคาแค่แสนกว่าบาทนะคะสำหรับใครที่สนใจรถในราคาแค่แสนกว่าบาทก็สามารถทักบ้านเขียวของเรามาไว้ได้เลยนะคะที่แอดห้าห้าห้าบีแต่ถ้าเป็นคันนี้ก็คือติดจองแล้วนะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวหาของเดี๋ยวหามาเติมให้
ลูกค้าบอกว่ามีไฮบริดไหมคะ
นะคะ ไฮบริดมีค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัว เอ เอช อาร์ วี นะคะ Corolla Cross มีมีหลายตัวเลยนะ
แคมรี่
ใช่แคมมารงแคมรี่นะคะรถไซผู้บริหารมีทุกรุ่นเลยอยากได้ตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะ ซี เอ็กซ์ สาม วันนี้ตอนนี้มีโชว์หน้าร้านอยู่สามคันสามสีเลยนะคะมีสีน้ำเงินสีดำสีขาว
เฮ้ย
นะคะผ่อนเริ่มต้นที่
สีเทา
แปดพันกว่าบาทเท่านั้น
พี่บอกว่าสีขาวอ๋อเหรอ
คันนั้น ซีเอ็กซ์ สามสิบ ไม่สีขาวอยู่ด้านหน้า
อ๋อโอเค
เดี๋ยวการตัดเหมือนกันนะคะมีสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีขาวนะคะลูกค้าใครที่ชอบอ่าเดิมๆหรือจะทรงลงแม็กนะคะแต่งให้นิดนึงก็มีเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้อ่านี่สีแดงนิดนึงนะคะคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบแปดนะคะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่แสนนิดๆเท่านั้นเองวันนี้ใครมีแบงค์สิบแบบนี้นะคะลดไปเลยหนึ่งแสนบาทวันนี้ราคาเหลือแค่สี่แสนกว่าบาทเองนะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทได้เป็น เอส ยู วี ห้าที่นั่งแบบนี้ไปขับเลยนะคะ
มียาริสไหมคะ
ยาริสมีค่ะมีทุกรุ่นทุกโฉมเลยนะคะอยากได้ตัวไหนอยากได้โฉมไหน
ซิตี้ ซิตี้ดาวห้าหมื่นผ่อนส่งเท่าไหร่ครับ
ซิตี้ดาวห้าหมื่นส่งเท่าไหร่ต้องดูว่าอ่าจะเอาเป็นโฉมไหน นะคะลูกค้าอยากได้เป็นโฉมไหนนะคะเนื่องจากว่า Honda City ตอนนี้มีทั้งแบบสี่ประตูห้าประตูหน้าใหม่หน้าเก่าตัวเริ่มต้นตัวท็อปมีหมดเลยเดี๋ยวทักบ้านเขียวมาดีกว่าเนาะเดี๋ยวน้องแอดมินจะได้ส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้ชมเพิ่มเติมนะคะ
เอช อาร์ วี อี เอช อี วี แล้วก็ที่ร้านมีเบนซ์ไหมเอ่ย
มีเบนซ์ค่ะลูกค้ารถยุโรปมีนะแต่ว่าอาจจะมีของน้อยนิดนึง
แล้วก็ ขอดูภายในค่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกค้าคอมเมนต์เยอะมาก
อุ้ยคอมเมนต์เยอะมากโอเคโอเคมามามาขอดูภายในได้เลยค่ะกดหนึ่งให้ยังกดหนึ่งก่อน
เขาไม่ให้กดตัวเลข
อ่าโอเคกดไลค์ให้ก่อนก็ได้
โอเคโอเค
ลูกค้าค่ะลองลองสำหรับใครที่ดูหน้าไลฟ์เราอยู่ตอนนี้นะคะลองลองทำอย่างนี้นะหนูเห็นหนูเห็นมันมีอะไรขึ้นมาใหม่ใน TikTok น่ารักมากลองกดหน้าจอสองครั้งนะคะมันจะมีรูปหัวใจขึ้นมาน่ารักมากๆนะคะสำหรับ
ใช่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเป็นวาเลนไทน์ด้วย
ใช่สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดหน้าจอสองครั้งนะคะให้เรากันนิดหนึ่งนะคะให้ดูด้านในกันนิดหนึ่งในส่วนของด้านในนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วย แต่งสวยๆให้แล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้พวงมาลัยเป็นตัว multifunction แล้วก็ไฟแต่งเท้ามาให้แล้วเรียบร้อยถ้าคันนี้ให้น้องโอมน้องโอมเอาไหม
อืม เอา
โอ้ยขอบคุณค่ะเฮียโจ <laughs>
โอ้โหหัวลอยอีกแล้ว
โอ้หัวเราะอีกแล้ว
ลูกค้าบอก ลูกค้าบอกว่าพาไปดูเบนซ์หน่อยหน่อยค่ะ
อ่าถ้าเป็นโซนรถยุโรปเดี๋ยวทักบ้านเขียวมาได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวทักบ้านเขียวมาได้ไหมเอ่ยเนื่องจากว่าตอนนี้น้องน่าจะไปจอดอยู่โกดังนะคะลูกค้าถ้าเป็นรถยุโรปน้องน่าจะไปจอดอยู่โกดังเดี๋ยวทักบ้านเขียวมาได้เดินหนีทำไมอ่ะ
เอา
เดี๋ยวทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะที่แอดห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวชื่อว่า
หนูนารถสวยถูกใจ
ใช่แล้วนะคะอ่ะ
ไม่งั้นก็พาไปดู บี เอ็ม คันนี้ดีกว่า
บี เอ็ม อ่ะทักบ้านเขียวมา ล็อก
เอา
ใช่ล็อกนะคะอ่ะ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ มีทุกรุ่นเลยนะคะลูกค้าเครดิตดีออกรถแค่สิบบาทได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนพนักงานบริษัทอายุงานยังไม่ถึงปีแต่อยาก แต่อยากพร้อมที่จะออกรถนะคะลูกค้าแต่อายุงานยังไม่ถึงปีกลัวว่าจะออกไม่ได้แต่ถ้ามีบัตรเครดิตฟังทางนี้นะคะลูกค้าสามารถออกได้เช่นกันนะขอแค่มีบัตรเครดิตผ่อนตรงผ่อนดีเกินหนึ่งปีขึ้นไปสามารถเข้ามาเซ็นรับ